เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งนะครับ ควายออกลูกอีกแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับ พาไปเบิ่งน้องควายนะครับ ออกช่วงไหนล่ะพ่อ
3 ทุ่มกว่า
นี่ครับ
จักทุ่ม
นั่นแล้ว 5 ทุ่มนี่แหละ 5 ทุ่มกว่า ก็มานั่งเฝ้าเอาน้องงัว น้องควาย นะครับ ควายน้อย ได้ตัวผู้อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ยังได้เจอ เอ้า จอย นะครับ เห็นแต่ขาตอนนี้ แล้วก็แดงๆ นะครับ ตัวที่ออก ตัวแรกน่ะใหญ่กว่าอยู่ ตัวแรกงามกว่าเนาะ มีถุงเท้า มีหยัง อันนี้มันดำ ดำซื่อๆ นะครับ ตัวที่สองนะครับ ของปีนี้นะครับ ออกแล้วนะครับ ทั้งสองแม่นะครับ วันนี้เราก็จะมาเฝ้าเอาน้องควายเขานะครับ นะครับ นะครับ พ่อมันก็มาผิงไฟมาเฝ้านะครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเฝ้าเอาน้องควายกันนะครับ